มันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยยูกิโอเนี่ยมันได้เสียสมดุลไปแล้วค่อนข้างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการมาของ meta ใหม่ แล้วก็ combo อหังการที่ร่ายอยู่คนเดียวสุดที่จะคิดได้ บางรายมันก็ไล่เป็น สิบ นาทีนะ และอื่นๆอีกมากมายนะที่จะมอบความเหนื่อยหน่ายให้กับหลายท่านจนเมินหน้าหนีเกมการ์ดนี้ไป ดังนั้นแล้วผม Slam Underz วันนี้จะมาเสนอไอเดีย สิบ ข้อนะฮะที่จะช่วยให้เกมนี้มันกลับมาสมดุล และก็น่าเล่นในแบบที่มันควรจะเป็นเหมือนตั้งแต่แรกๆ เริ่มจากอันแรกเลยนั่นก็คือ cost การใช้งานนะฮะ อิงจากหลายๆเกมการ์ดที่ผมเคยเล่นมานะฮะ ยกตัวอย่างเช่น Shadowverse เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมการ์ดที่ใช้ระบบ cost หรือว่าแต้มนะฮะ การใช้การ์ดแต่ละใบเนี่ยมันจะต้องใช้แต้มนะฮะ ซึ่งก็แล้วแต่ใบเลยมันจะใช้ cost ต่างกัน ก็คือการ์ดไหนเนี่ยยิ่งดีก็ยิ่งใช้ cost สูงนะฮะ ประโยชน์ของการมี cost แต้มเข้าไปก็คือ มันจะสามารถยกเลิกปัญหาระบำ combo ไม่รู้จบได้นะฮะ คือเราไม่จำเป็นต้องมานั่งดูอีกฝ่ายไล่นานๆอีกต่อไปแล้วถ้าหากใส่ระบบนี้เข้าไปนะ อย่างมากเนี่ยเราเห็นอีกฝ่ายเล่นการ์ดอยู่อย่างมากก็แค่ สองสาม ใบถึง สี่ห้า ใบต่อ turn ก็พอฮะ แค่นั้นก็เต็มกลืนแล้วอะไรแบบนี้ มันจะกลับสู่ความเรียบง่ายนะฮะ คนทั่วไปจะกลับมาเข้าถึงเหมือนเดิม แล้วก็สามารถที่จะแก้เกมแล้วก็พลิกสถานการณ์กันไปกันมาได้ตลอดเลยนะฮะ ถ้าหากมีระบบนี้เข้าไปด้วย เพราะว่า combo มันจะไม่สุดไงฮะ เราไล่ได้แค่นิดเดียวต่อ turn ไอเดียนี้เนี่ยที่จริงมันก็เคยเกือบจะเกิดขึ้นแล้วนะฮะ ย้อนกลับไปในภาค ไฟว์ ดี เนี่ยจำได้ไหมฮะ ใช้ speed spell เงี้ยมันจะเป็นต้องเก็บแต้มใช่ไหมเออแต่ถึงแม้ว่าน่าเสียดายตรงที่มันเอามาทำจริงไม่ได้ นั่นก็เพราะว่าถ้าหากมันเอามาทำจริงนะฮะ <laughs> ผมขอบอกเลยว่าในยุคนั้นน่ะมันจะมีเขาเรียกว่าเด็กแว้นนะฮะแต่งรถแฟนตาซีไฮเทคอย่างดีวิวเนี่ยมาซิ่งแข่งกันกลางดึกนะฮะแล้วก็เก็บ spell counter แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะแหกโค้งเพราะว่าคาจะดูการ์ดนะไม่มองถนนแน่นอน อุบัติเหตุทางจราจรเนี่ยพุ่งสูงสามร้อยเปอร์ <laughs> จริงๆนะโอเคข้อสองนะฮะปรับเอฟเฟกต์การ์ดใหม่แน่ละครับว่าการ์ดบางใบเนี่ยเอฟเฟกต์มันก็เวอร์วังอลังการเหมือนกับคนสร้างเนี่ยไม่ทันคิดถึงสมดุลในอนาคตนะฮะการ์ดหลายใบเนี่ยจึงผ่านการ errata หรือว่าการแก้ไขใหม่บ่อยนะฮะไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะมันหลายรอบมากอย่าง บี โอ เอ็น เอ เนี้ยก็ผ่านการ errata ห้ารอบนะฮะ ขอย้ำนะฮะว่าตั้งห้ารอบจนถึงมาแบบเวอร์ชั่นที่แบบว่าน่าจะ nerf สุดๆจริงๆแล้วถึงปล่อยออกมาจากการแบนได้เพราะถ้าหากไม่ทำนะฮะ บี โอ เอ็น เอ เนี่ยก็ไม่ไม่มีวันเลยนะที่มันจะออกมาให้เราได้สัมผัสอีกแล้วแต่ในกรณีนี้นะฮะโคนามิก็คงอยากจะถามผมว่าถ้าหากจะ errata การ์ดเนี่ย ต้องทุกใบเลยไหมซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีเกินหมื่นใบไปตั้งนานแล้วนะฮะซึ่งผมก็คิดว่าไอเดียนี้มันดูจะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุซะมากกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นอีกไอเดียนึง ไอเดียที่สาม ban list นะฮะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะ แต่ผมมองว่า ban list ของยูกิโอเนี่ยมันอ่อนด้อยมาก จะแบนทำไมแค่ไม่กี่ใบนะฮะ หากผมเป็นคนกำหนด ban list เองเนี่ย ผมขอการันตีเลยนะฮะว่า ผมจะแบนการ์ดเนี่ยมากกว่าพันใบ แล้วก็รวมถึง limit แล้วก็ semi limit การ์ดมากกว่า ห้าพัน ใบด้วยซ้ำนะฮะ ผมเชื่อเลยว่าถ้าหากผมเป็นคนกำหนด ban list เองเนี่ย เกมจะสมดุลขึ้นแน่นอนนะฮะ มันควรจะได้รับการแบนที่เหมาะสมจริงๆนะฮะ ไม่ใช่แบบว่าแบนแต่ตัวเฉพาะที่ผู้เล่นบ่นว่าโกงเป็นช่วงๆ มันเหมือนกับเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุซะมากกว่านะฮะ ถ้าหากอยากจะแบนจริงเนี่ยก็ควรจะแบนให้มีศักยภาพซะหน่อยนะ เออ อะไรประมาณเนี้ย ข้อสี่ฮะ Rarity ของการ์ด เอาจริงๆเนี่ย Master Duel เนี่ยถือว่าทำเกือบถูกทางแล้วนะฮะที่ใส่ระบบ Rarity Card เข้าไปด้วย เออ เพราะว่าระดับ ultra อะไรอย่างเงี้ย มันเป็น key หลักของ deck สำคัญหลายๆ deck ใช่ไหมไม่ว่าจะ deck ไหนก็ช่างฮะการ์ดที่เป็น key หลักที่จะทำให้ deck นั้นเนี่ยมันแสดงประสิทธิภาพออกมาได้สูงสุด ก็ต้องเป็นการ์ดระดับ ultra rare ทั้งนั้นเลย ส่วนใหญ่นะฮะบาง deck อาจจะไม่ใช้ก็ได้บาง deck อาจจะใช้แค่ super rare อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้ามี ultra มันก็จะดีกว่าเนาะทีนี้เนื่องจากว่า ทางโคนามิเนี่ยให้ rarity เนี่ยเป็นแค่ราคาของการ์ดเนี่ยฮะประเด็นเออมันเป็นแค่ราคาของการ์ดในการซื้อมันแพงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นผมนะผมคิดว่า เรื่อง rare ของการ์ดเนี่ยมันเป็นตัวข้อกำหนดในการใช้ในโหมดแข่งได้ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะ ultra rare เนี่ยเราใส่ไว้ใน deck ได้แค่สามใบพอเท่านั้นนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ ban list ด้วยคือ ban list ก็อีกแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าหากเป็นการ์ด ultra อนุญาตให้ใส่แค่สามใบพอเท่านั้นใน deck นะฮะไม่ว่าจะซ้ำหรือไม่ซ้ำก็ช่างได้แค่สามนะฮะซูเปอร์ห้าใบแล้วก็ rare สิบใบอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วย nerf แล้วก็ทำให้ deck มีความ soft ลงในแบบที่พอดีนะฮะแต่ปัญหานี้มันจะแก้ไม่ได้ถ้าหากว่าไอ้คนที่เป็นคนตั้ง rarity ของการ์ดเนี่ยมันตั้งเพี้ยนแบบการ์ดโหดๆเงี้ยก็ยังเป็นแค่ normal อันนั้นก็ไอเดียนี้ก็คือโยนทิ้งลงถังขยะไปได้เลยถ้าหากคนตั้ง rarity ไม่ได้คิดอะไรนะฮะแต่ผมมองว่ามันโอเคนะโอเคในระดับหนึ่งเลย ultra ใส่ได้แค่สามเนี่ยเพราะว่าการ์ด key หลักเนี่ยคนก็อยากใส่เยอะๆใช่ไหมเราจำกัดให้มันเหลือแค่สามใบอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะน้อยกว่านั้นเออลองคิดดูนะฮะทีนี้ก็จะเป็นข้อที่ห้าปรับกฎการเล่นให้ดียิ่งขึ้น หลายครั้งแล้ว มันหลายครั้งแล้วที่โคนามิเนี่ยพยายามที่จะพยายามพัฒนาหรือว่าแก้ไขจุดต่างๆในกฎการเล่นแต่มันไม่เคยถูกจุดไงตั้งแต่แพนดูลัมมาเนี่ยคือคนเลิกกันละนาวคือมอนบ้าอะไรมันจะสารพัดประโยชน์ขนาดนั้นนะคือเป็นเวทต่อเนื่องก็ได้แหละ พอโดนทำลายเนี่ยก็ไม่ลงสุสานด้วยสิทธิพิเศษฮะไปอยู่ใน Extra Deck คือมันทำเอา deck ออกนอกเกมกับ deck Gravekeeper เนี่ยเป็นตัวตลกอ่ะเออแบบรอลงสุสานรอออกจากเกมเนี้ยมันไม่ลงครับมันเข้า Extra Deck ไป <laughs> คือคือไอ้ deck สอง deck เนี่ยไปเจอ Pendulum เนี่ยไม่มีประโยชน์เลยและยังเรียกออกมาเต็มสนามได้ด้วยนะฮะตราบเท่าที่ยังมีสเกลอยู่ ทำเอา deck ที่มันผ่านมาเนี่ยกลายเป็นขนมเลยนะฮะสมัยตอนที่เพนดูลัมครองเมืองเนี่ยจนต้องออกกฎลิงก์มา nerf มันนะผมก็นึกว่าโคนามิเนี่ยจะเข็ดแล้วกับความคิดบ้าๆเนี้ยแต่ก็ไม่ครับโคนามิก็โยนเหรียญถามไทม์อีกครั้งด้วยการใช้ Rush Duel เนี่ยแหละมาเสนอพวกเรา <laughs> หากคิดว่าเพนดูลัมเนี่ยเฮี้ยแล้วนะฮะ Rush Duel เนี่ยยิ่งเฮี้ยกว่าคืออะไรฮะอัญเชิญปกติกี่ครั้งก็ได้ต่อ turn ใช่คุณฟังไม่ผิดหรอกอัญเชิญปกติกี่ครั้งก็ได้ต่อ turn แม็กซีเนี่ยคือคงจะถามว่าเราจะมีตูมาเพื่ออะไรเออ hand trap อย่างแม็กซีเนี่ยเกือบจะไม่มีประโยชน์ละเอาซะแบบว่าการ์ดอัญเชิญ monster แบบพิเศษจากบนมือเนี่ยไร้ค่าไปเลยนะฮะและทุก draw phase เนี่ย ตามปกติเราจะได้ draw ครั้งละใบใช่ไหมฮะแต่กฎ Rush Duel เนี่ย เราต้อง draw ให้การ์ดบนมือครบห้าใบนะฮะถ้าหากมีห้าใบอยู่แล้วก็ได้ draw turn ละใบหนึ่งเท่านั้นนะนั่นหมายความว่าหากเราเล่นจนมือโล่งได้นะฮะ turn ต่อไปเนี่ยก็ draw ห้าฟรีๆซึ่งมันก็โล่งง่ายอยู่แล้วกฎการอัญเชิญของ Rush Duel เราอัญเชิญปกติกี่ครั้งก็ได้ใช่ไหมฮะ เออดังนั้นแล้วต่อให้เป็นมอนเลเวลสูงเนี้ยถ้าหากเรามี cost อัญเชิญเราก็บูชายันลงอะไรเลยก็ได้เวทกับดักเราก็หมอบได้ เอาง่ายๆก็คือมันคือการ draw ห้าตลอดฮะคือซัดกันนัวเนียเอาซะแบบว่าการ์ด draw หลายๆใบเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นตัวตลกไปเลยนะไม่มีไม่ค่อยมีประโยชน์อะประโยชน์มันลดลงมากเลยถามว่ากฎแนวเนี้ยมันยังมีข้อดีอะไรไหมมันก็มีแหละฮะผมมองออกข้อดีไม่กี่ข้อก็จริงแต่มันมีแหละนั่นก็คือเกมมันจบไวมากสนามมันแคบ มันเลยทำให้แบบทุกครั้งเนี่ยมันฟาดกันนัวมากและเนื่องจากว่าสนามมันแคบเนี่ย และบวกกับการ draw ที่บ้าเลือดเนี่ย deck สายลับก็คือ deck แบบแนวตั้งบอร์ดลับเนี่ย มันมักจะทนการบุกแบบโหมกระหน่ำไม่ค่อยอยู่นะฮะเข้าใจใช่ไหมฮะคือที่แบบว่า deck แนวตั้งบอร์ดแนวคุมเกมในสมัยใหม่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก่งนั่นก็เพราะว่าเราเติมทรัพยากรได้แค่ turn ละใบใช่ไหม turn หนึ่งเรา draw ได้แค่ใบหนึ่งแต่พอเจอกับไอ้กฎ Rush Duel เงี้ย เรา draw ทีละห้าและต่อให้แบบว่าเราตั้งบอร์ดมาดีเราคลายได้กี่ครั้งแล้วฮะเราคลายได้อย่างมากก็ สามสี่ ครั้งอ่ะเออเพราะว่าบอร์ดมันสั้นแค่นิดเดียวมันโดนเจาะทะลวงง่ายและต่อให้เรารับได้นะฮะมันก็ draw ห้ามาใหม่อยู่ดีถ้าหากว่าเราคลายได้หมดมันไม่ค่อยมีประโยชน์มันเป็นเกมแนวฟาดกันจนตายไปข้างอย่างถ่องแท้จริงๆฮะแต่ที่ผมพยายามอยากจะสื่อก็คือเออทำไมคิดกฎแบบนี้ออกมา แล้วกฎที่สมดุลกว่านี้ที่มันดีกว่านี้ทำไมไม่คิดเรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมไม่เกาให้ตรงจุดวะเออใช่ไหมฮะทีนี้ก็จะเป็นข้อที่หก ย้อนเวลากลับไปวันวานหากใครนะฮะอัจฉริยะแล้วก็ฉลาดพอที่จะสามารถตีโจทย์ของการท่องเวลาได้ผมแนะนำว่าย้อนเวลากลับไปสมัยยุคที่ทุกอย่างมันยังเรียบง่ายกว่านี้ฮะแล้วก็ดื่มด่ำซะให้พอกับยุคที่ยังมีการอัญเชิญเรียบง่ายแล้วก็ยังคลาสสิกอยู่ไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่ในความคิดนี้มันน่าจะเป็นไปได้ยากนะ โอเค ข้อ เจ็ด Infinity Stone ดีดนิ้วมันเลย ดีดมั่งเลย ให้ประชากรที่เล่นยูกิเนี่ย เอาเฉพาะคนเก่งๆ แล้วก็พวกบ้า meta เนี่ยฮะ ให้หายไปจากเซิร์ฟฮะ รับรองว่าความสมดุลเนี่ยจะกลับมาแน่นอน ข้อที่ แปด ลืมมันไปซะเถอะแล้วเอาใหม่ สมมุติว่าคุณทนกับความเป็นจริงของยุคปัจจุบันของวงการยูกิไม่ไหวนะฮะ เพียงแค่คุณดึงความทรงจำของคุณเนี่ยเก็บไว้ในบ่อ Pensieve เนี่ย <laughs> ลืมๆมันไปซะ คุณก็จะกลับมาสดใสเหมือนวันเก่าๆนะ แล้วก็พร้อมจะกลับไปเล่นการ์ดอีกครั้ง แล้วก็ถ้าหากคุณเจอความจริงอันโหดร้ายมันยัดหน้าอีกรอบก็วกกลับไปทำใหม่ฮะ ดึงลงบ่อ Pensieve สดใส เล่นใหม่ โหดร้าย ยัดลงบ่อ ลืมๆไปซะ สดใส โหดร้าย ดึงลงบ่อ ก็ทำไปจนพอใจฮะ <laughs> จนกว่าแบบว่าจะขี้เกียจดึงความทรงจำลงบ่อ Pensieve อ่ะอ่ะ ข้อ เก้า ขอพรจากเทพเจ้ามังกร ไปหาดราก้อนบอลมา แล้วขอเทพเจ้ามังกรว่าขอให้การ์ดยูกิเนี่ยมันกลับมาสู่ความสมดุลสักที ซึ่งแม้กระทั่งพรข้อนี้ผมบอกเลยว่าเทพเจ้ามังกรเนี่ยก็แทบจะการันตีไม่ได้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่ามันอาจจะทรงพลังเกินกว่าที่ท่านนั้นจะจัดให้เราได้ก็เป็นได้ ข้อที่ สิบ ข้อสุดท้ายนะ ถ้าหากชนะไม่ได้ก็เข้าร่วม เบื่อ meta เบื่อการ์ดโกงๆใช่ไหมฮะ เอ้า แล้วทำไมเราไม่ใช้มันซะเองล่ะ เออ ถึงจะเบื่อขี้หน้า deck meta ขนาดไหนนะฮะ มันก็ไม่ต่างอะไรจากเบื่อหน้าเมียตัวเองที่อยู่ข้างๆนั่นแหละ เบื่อไปแล้วก็หนีไม่พ้นนะ งั้นเราต้องเข้าร่วมพลังแห่งการโกง เราเข้าร่วมด้านมืดไปเลยสิ เราจะได้สัมผัสถึงความทุกข์ทรมานจากเจ้าพวกต่อต้านนะ เจ้าพวกกบฏ พวกที่มันเล่น deck anti-meta เงี้ย deck อินดี้เงี้ย มันต้องมีที่ยืน <laughs> โคตรเศร้าเลยถ้าเป็นอย่างนั้น ก็จะประมาณนั้นแหละฮะ สิบ ไอเดียที่ผมมานำเสนอทุกคนในวันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ใช้จริงได้แค่ประมาณ ห้า ข้อนะ เป็นยังไงกันบ้าง เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีฮะ